อืมทำอะไรดี ก็กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ใน map ไลท์ ไลท์ไลท์โทเปียทุกคนเออผมที่ทุกคนอยากรู้กันนะทุกคน เฮ้ยตกน้ำเฮ้ยขับรถดีๆสิ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นแบบไลท์โทเปียก็เพราะมันมีการอัปเดต อัปเดต อัปเดต เดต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 เอ้า หลุดอีกแล้วทุกคน เป็นแบบนี้ทุกที จะอะไรก็หลุดกับหลุดนะทุกคน บางทีผมไม่อัดคลิปก็หลุด โอเค เฮ้ยหลุดตลอดเลย มีแต่หลุดกับหลุด ชีวิตคนเรามีแต่หลุดกับหลุด ใครนะทำไมตัวสูงจังเห็นเตะเขาเมื่อกี้ อ่า สูงกว่าเราเหรอ ขอปรับตัวสูงนะเขาสูงกว่าเรา แค่ เราก็สูงได้กว่าอีก เราสูงกว่าเธอนะพ่อ เพราะว่าเรา คือสไปเดอร์แมน แต่เรามา เออ เป็นสไปเดอร์แมนกัน ยิง วันนี้ทุกคนเป็นสไปเดอร์แมน ยิง เราเป็นสไปเดอร์แมนนะทุกคน เราเป็นสไปเดอร์แมนกัน โอเคยิงไปนู่นสิ อ่าทุกคนอ่านี่ผมเริ่มติดไปตรงนู้นแล้ว เฮ้ยติดติดตรงนู้นเฮ้ยติดติด อุ้ยผมเจอบ้านคนนั้น อุ้ย ผมอยากไปจังอยากไปจังอ่ะ เดี๋ยวผมไปหาก่อน อุ้ยบ้านอะไรอ่ะ บ้านหลังนั้นคือบ้านรวยที่สุดแล้วนะ เออ โอ้ยอยากอยากเข้าอ่ะเอาเข้าล็อกไว้ บ้านหลังนี้ผมไม่เคยสำรวจเลยผมไม่มี Robux แบบคนนะแล้วผมมาเจอบ้าน เฮ้ยทุกคนผมเจอยิบ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ มาแล้วเราไม่ต้องสนใจบ้านละ เฮ้ย อัปเดตนะทุกคนครั้งนี้อัปเดตใช่ไหม อ้าวนี่มันบ้าน แต่เขาไม่ล็อกนะ ทุกคนขึ้นยังไงอ่ะ ดูดิตั้งให้ผมดู โอเคนะทุกคนเข้ามาแล้วอุ้ยอย่างสวยอะเอาดอเลยอะอุ้ย ชอบห้องนี้ผมเอาห้องนี้แล้วกัน อืมห้องนี้ห้องอะไรห้องน้ำก็อย่างสวยเลยอุ้ยห้องน้ำไอ้อ่างน้ำ อ่างน้ำเดี๋ยว บ้านหลังนี้แบบ outdoor เลยมีกี่ห้องวะ มีประมาณสัก เฮ้ยห้องนี้ห้องนั่งเล่นอย่างสวยเลยอ่ะ มีสักประมาณสัก สี่ห้องนะทุกคน มีสักสี่ห้อง ที่ผมมาชั้นเท่าไหร่ นี่ผมมาชั้นสองนะทุกคน วันนี้ชั้นสามด้วย ไปชั้นสาม เคชั้นสามก็คือเป็นเพื่อนเหรอเป็นเพื่อนเหรอ อ๋อนี่คือห้อง ห้องเหมือนห้องเล่นเกมเออ ห้องทำงาน ทำงานมั้ง นี่ผมมาชั้นสี่นะทุกคน โอเค การจะลงการจะกดอะไรมันก็เล็กๆ ทุกคนที่ผมมาชั้นสามทุกคนไปชั้นสองเลย โอเคชั้นสองข้อ ชั้นสองผมยังไม่ได้มาอ๋อชั้นสองคือห้องออกกำลังกายมีมีผู้หญิงด้วยนะทุกคน กำลังออกกำลังกายอันนี้ก็คือห้องน้ำ ก็คืออันนี้มันห้องเดิมนี่หว่า เออห้องเดิมนี่หว่า ฝั่งนี้ยังเอาดอเลย ทำไมไม่พาไปหาความลับ แป๊บหนึ่งนะคนขอกด reset ก่อน เหี้ยตายแล้ว ก่อนแรกนะทุกคนเดี๋ยว เราต้องกด กดคำว่าสร้างบ้านก่อนนะแล้วทีนี้ก็เลื่อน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  เลื่อนไปเป็น อุ้ยผมเจอรถใครไปเกาะนะ เจอรถใครก็ไม่รู้ไปเกาะ อ่ะเลื่อนมาตรงน้ำนะทุกคน จากนั้นกดโนออกไปเลยนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ต้องการ ที่จะสร้างบ้านนะทุกคนเราต้องการไปหาความลับมากกว่า โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมขอขี่รถก่อน เอาเอาสกูตเตอร์มา โอเคสกูตเตอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาเรือออกมาดีกว่า ไม่นะคนเรือมันเอามาช้าว่ะมันขับช้าโอเคเอาเสร็จเจ็ตสกีเจ็ตสกี เออ อืมเราขับไปตรงนั้นนะ ปกติมันมีไหมผมจำไม่ได้นะคุณ เฮ้ย อัปเดตเพิ่มเหรอ ผมไม่เคยเห็นตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ยผมจำได้มันเป็นต้องเป็นหินแบบโล่งๆเลยอะ มันเหมือนมันไม่มีอะไรเลยตอนนั้นน่ะอุ้ยผมเจอเรือเจอเรือ What the fuck What the fuck เจอเรือ ผมไม่สามารถแบบ ไปได้ไหม อันนี้ผมสามารถ ไปได้โอ้ เรือที่โดนแตกใช่ไหมเรือที่พัง โดนฉลามกินใช่ไหม เรือที่โดนฉลามกินเอา เราตกลงมาข้างล่างเรือใช่ไหม ทุกคนตอนนี้ผมกำลังจะไปสำรวจนะทุกคนเพราะว่าตอนเนี้ยผมไม่ได้เคยเห็นตรงนี้เลยคือผมเข้ามามันเป็นหินที่มันเป็นว่างเปล่าเลยนะคนหรือว่าตรงนี้มันอัปเดตเพิ่มขึ้นมาตอน ตอนตอนไหนวะ ตรงเนี้ยผมยังไม่เห็นตรงนี้เลย มันมันที่เดียวกันไหมผมก็ยัง จำไม่ได้อุ้ยปลาอะไรอ่ะ เห็นปลาเลย เฮ้ยมันเป็นอะไรทำไมมันติดแหลกๆเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ขอขึ้นไปเสกก่อนนะทุกคน เขียนทุกคนขอเจสกีออกมาใหม่ ทำไมเมื่อกี้ผมติดติดแหลกๆผมขับไม่ได้ โอเคทุกคนเอาใหม่ เฮ้ย เช็คขับไหมจึ๊บเข้าไปเข้าไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เฮ้ย ทุกคนผมขับมาผิดที่ คือตรงเนี้ยมันไม่ใช่ ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันอัปเดตใหม่ มันอยู่ตรงนู้นนะทุกคนโอ้ จำผิดเลย แย่แล้ว จิ๊บหายเลย แล้วทุกคน โอเคขับไปใหม่ ว่าทำไมผมขับแบบนี้วะ ขับดีๆไม่ได้เลยเหรอ โอเคทุกคนไป ขับไปอีกนาน แสนนาน อืมเนี่ยทุกคนจะเห็นน้ำมันพุ่งขึ้นใช่ไหมมันไม่ใช่นะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็กดเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองทุกคน ทีนี้มันเป็นตอนมืดนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปสำรวจ ข้างล่างกันนะทุกคน อุ้ยอย่างเอาดอเลย สวยว่ะ อุ้ยอย่างสวยเลยในเมืองนี้ ทุกคนเห็นไอ้ตรงเรือนั่นไหมมันมีไอ้พวกแบบ อะไรพวกนี้ด้วยนะจะเหมือนเห็นปลา ใครจำได้ไหม ตรงเนี้ยผม ผมไม่เคยเห็นตรงนี้เลยนะสวยมาก ว้าว นี่ก็คือความลับที่แปลกใหม่ปลานี่มันกัดเราไหมวะมันแค่เป็นแค่ปลาจำลองสวยๆ อะไรอะ เราสามารถขึ้นไปขี่ปลาได้ด้วยโอ้โหยอย่างเอาโดเลย ผมชอบอะไรชอบเปียกสุด ส่วนใครชอบอะไรอุ้ยมันมีแสงน้ำขึ้นมาด้วยอ่ะ อย่างสวย มันก็ทะลุใช่ไหม โอเคตอนแรกผมนึกว่าไม่ทะลุมันเป็นพื้นแบบ หินนี่มันทะลุไหม เฮ้ยมันคือช่องอะไรอ่ะ ไปดิ ไปดูดิจึ๊บไปดิจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่มีอะไรกันครับ เช้าแล้ววะ ทำไมมันเร็วจังวะ อุ้ยผมเจอทางไป เจอทางไปเลย เอาว่ามีของแปลกๆนะ ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเป็นแบบของไม่ดีผมก็จะไม่ไปนะคน โอ้โห ถ้าเป็นของไม่ดีก็ไม่ไป หืม นี่ผมว่ายน้ำจมน้ำตายอยู่แล้ว มันยังไม่เจออะไรอีก เจอแต่ปลานะกดปลาฉลาม ไปดูดิมันมันขึ้นได้ไหม มันขึ้นเหมือนปลานั้นได้ไหม ปลาอะไรวะจำไม่ได้แล้ววะ อ๋อนั้นทุกคนก็มีแค่นี้นะวุ้ยฟันอย่างแหลม ไอ้ฉลาม ทำไมฟันแกมันแหลมจัง แกไม่ ตัดฟันเหรอ เอ๊ะไม่ต้องดัดฟันเลย ถ้าสมมติว่าแบบแบบเนี้ยมันสามารถแกล้งปลาได้อย่างนี้น่าจะดีนะทุกคน เราสามารถเอาไม้แบบเอาพวกเบ็ดมาขังมันได้นะทุกคนมันก็ดีนะ เฮ้ยไอตรงนั้นน่ะ ใครเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่า มันมีเรือนั้นด้วย อันเนี้ยผมเคยมาตรงนี้อยู่ ผมเคยขึ้นมาตรงเรือนี้อยู่ โอเคนะทุกคนเฮ้ยขึ้นสินะทุกคนผมกำลังขึ้นอยู่ ก็ตรงนี้มันมีอะไร ถ้าเราเข้ามันให้เสีย Robux เลยเหรอ โอ้เราสามารถซื้อแบบ วี ไอ พี ได้นะทุกคนโอ้ย เข้ามาก็เจอกับซื้อ Robux เลย ไม่น่าเข้ามา บอกแล้ว เราต้องรอเรือมาทุกคนอีกสามนาที อืมเราต้องรอเรือมา อ่ะ ในระหว่างรอเรือเรามาสำรวจที่นี่ก่อนเพราะว่ามีอะไรบ้าง เออ ไอพวกนี้เปลี่ยนไหม ก็ผมว่าไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะทุกคนตรงเนี้ย มันไม่เปลี่ยนทุกคน ไอ้นี้คืออะไร อ๋อ อันเดิมแหละ กดเข้ามาทำไม เหลืออีกสองนาทีนะทุกคน ผมขี้เกียจรอแล้ว ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย จุ๊บๆนะทุกคน ไม่ได้เจอกันพรุ่งนี้หรอก อัดคลิปต่อ คลิปต่อ